อันนี้เคยมาแล้วรอบนึงใช่ไหมคะพี่
ครับแต่นี่เป็นลายลายใหม่แล้วมีเป็นร้อยฮะ เคสนี้มีเป็นร้อยแล้วก็เป็นเคสที่ที่ที่เขายังหลอกอยู่
ด็อกเตอร์กัน
ไม่อ่าฮะไม่ไม่ถึงตัวเขาสักที คือตอนนี้ผมจะเอาให้ถึงตัวเขาเขาจะหยุดหยุดพฤติกรรมหลอกลวงต่อ นี่ก็เป็นผู้เสียหาย ข้าราชการครับวันนี้วันนี้ฮะผมมา แจ้งความเพิ่มเติมนะครับ เคสนี้ฮะ คนนี้ฮะดรกำมะลอคนนี้ หลอกลวงคนนะครับ อาศัยความเป็นนักบุญนะครับนักบุญนะครับแล้วอาศัยเจาะเข้าไปในฐานผู้ปฏิบัติธรรมนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เอาความรู้ความสามารถตัวเองแต่ไม่ยอมใช้อยู่จริงแต่เอาไปใช้หลอกคนแก่ติดเตียงก็มีนะครับแล้วก็หลอกข้าราชการหลอกโดยที่ใช้ ความรู้ความชำนาญในตัวเองแต่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ไปหลอกลวงเขาโดยที่ หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวอย่างเช่นแอร์ปลอมบ้างอย่างเช่นฟอกอากาศปลอมมั่งอย่างเช่นโดยฟองโควิดมั่งแล้วก็ซื้อจากเซินเจิ้นมามาแล้วมาแก้แล้วเป็นบอกแบรนด์ตัวเองนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังไปหลอกในกลุ่มนักบุญนะครับนี่คือเขาข้าราชการก็ไปโดนหลอกด้วยโดนหลอกไงครับได้เลย
อ่า
ครับ
ค่ะ
ได้
คือเอ่อดิฉันเนี่ยเอ่อรู้จักกับทางท่านนายกสมาคมวิทยุ
อ่าฮะ
ค่ะ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทยอะนะคะแล้วก็เอ่อมีความเชื่อถือในตัวท่านทีนี้ด็อกเตอร์คนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาคม ก็ดูว่ามีความน่าเชื่อถือเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อดิฉันทราบมาว่าด็อกเตอร์ท่านเนี้ยมีความรู้เรื่องของเอ่อการจัดการเรื่องระบบ
ค่ะ
ปรับอากาศที่สามารถฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโควิดได้ทางวิศวกรรมอะไรต่างๆนะคะรวมถึง
วิศวกรรม
มีแอร์ นะคะที่สามารถที่จะขายต่อในราคาถูก
เป็นบริษัทแอร์หรือว่าไงคะ
ไม่ใช่ค่ะเอ่อเหมือนประมาณว่าสามารถที่จะจัดหามาได
dealer เป็น้ดีลได้
อ่าดิวได้อ่าพอดีอ่าทางทางครอบครัวดิฉัน
เห็นทางสมาคมซื้อ
ค่ะค่ะเห็นทางสมาคมเองก็ซื้อมาเพื่อจะติดตั้งที่สมาคมด้วย ดิฉันซึ่งรู้จักกับท่านนายกสมาคมก็มีความเชื่อถือว่าเป็นด็อกเตอร์เป็นเป็นกรรมการสมาคม
ก็ซื้อไป
ก็ขอซื้อด้วยเพราะว่ากำลังสร้างบ้านแล้วก็ต้องการประหยัดงบแล้วก็คุยกันในในสเปคที่อีกแบบหนึ่งแต่สินค้าที่ได้มาก็คืออีกแบบหนึ่งเป็นการแบบจงใจที่จะหลอกลวงเอาของไม่มีคุณภาพมาให้
ค่ะ ค่ะ ของ ของไม่ตรงสเปค
ไม่ตรงสเปค
สเปคสเปคเป็นไงฮะสเปคเดิมที
ค่ะ คือคุยกันว่าจะเป็นแอร์ชนิดอินเวอร์เตอร์ซึ่งประหยัดไฟ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ เป็นแอร์มือสองที่อายุการใช้งานไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดี แต่ว่าเมื่อได้รับมอบไปแล้วเนี่ย บี ที ยู ก็ไม่ตรงสลากก็คือเป็นสลากปลอมที่เอามาติด
อ่า อ่า
มีการพ่นสีกันสนิมทับลงไป นะคะ ขึ้นสนิมแล้วก็ คือมันมันไม่ตรงปกแล้วก็ใช้งานได้ไม่ดี ก็คือมองว่า
เสียเงินไปเท่าไหร่คะ
เสียเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นจำนวนเงินที่ไม่มากค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า คนนี้เป็นเป็นบุคคลที่อันตราย แล้วก็ไม่น่าที่จะต้องเอาความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยไปหลอกลวงให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน ก็เลย ต้องการแจ้งความต้องเลยถึงมีวันนี้ขึ้นค่ะ
ผู้เสียหายเยอะไหมคะ
ค่ะ
ผู้เสียหายเยอะ
เป็นร้อยครับ
ค่ะ ก็ทราบมาว่าภายหลังดิฉันก็มีคนที่ถูกถูกหลอกอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
จะบอกว่าอย่างนี้นะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ คือคนที่สร้างภาพลักษณ์ตัวเองเนี่ยแล้วมาในเรียนของสำนักบุญหรือว่าแก้ตัวเข้าไปในที่ปฏิบัติธรรม
อ่า
นะคะ สวดมนต์เก่งกว่าเราอีก
อันนี้พี่ไปเจอเขาที่ไหนคะ
เอ่อเจอเขาที่เจอในวงวงการดนตรีค่ะเพราะว่าดิฉันจัดกิจกรรมดนตรีบำบัดนะคะแล้วก็เป็นจิตอาสาเข้าไปทำกิจกรรมในสถานสถานปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็คือเข้ามาเอ่อในสายนี้เป็นลักษณะของจิตอาสา นะคะตอนแรกๆมาก็ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เป็นเรื่องของการขับร้องเพลงอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆก้าวคืบก้าวเข้ามามีความไว้วางใจก็เลย
ค่ะ
ชวนเขาเข้ามาร่วมงานในสมาคมเขาเห็นว่าเป็นด็อกเตอร์นั่นแหละค่ะนะคะมีดีกรีที่ดีแล้วก็
อ่าค่ะ อ่า
ท่าทีเขาน่าสนใจแล้วก็ท่าทีเขาน่าเชื่อถือนะคะพอมาปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่าสมาคมจะซื้อติดแอร์ใหม่นะคะจริงๆดิฉันถ้าเกิดเป็นแอร์มือสองลักษณะเนี้ยที่บ้านดิฉันมีเยอะแยะ
ค่ะ อ่าอ่า
นะคะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปซื้อ
เขาก็ลักษณะเดียวกัน
เขา ใช่ค่ะเขาจะบอกว่าอ๋อแอร์ที่ท่านมีมือสองเนี่ยหรือว่าจะซื้อใหม่นะคะแต่ไม่ใช่แอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยยังไงก็ยังเปลืองไฟอยู่ดี
อ่า ค่ะสูญเงินไปเท่าไหร่คะ
โอ้เป็นของดิฉันนะเคสดิฉันเป็นล้านค่ะ
ค่ะ
นะคะเขามีหลายกรรมหลายวาระมากเลย
อ่า
แล้วก็รวมถึงพี่ชายรวมถึงลูกสาวก็โดนกันหมดนะคะภายนอกเขาก็เป็นคนบุคลิกดีค่ะนะคะแล้วก็เอ่อเหมือนคนมีความรู้แต่งตัวดีใส่สูทเป็นประจำนะคะพูดจาสุภาพอ่อนหวานแล้วก็เขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงเวลาเขามาเอ่อเจอกับใครก็แล้วแต่เนี่ยจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมาก
อืม
แล้วก็จะเป็นลักษณะประวารณาตนช่วยงานวัด
ธรรมะ
ประวารณาตนช่วยเหลือนักศึกษาที่ที่เข้าไปอบรมด้วยเนี่ยนะคะว่า
อ่า ค่ะ อืม
ตัวเองเป็นอาจารย์วิทยากรช่วยเหลือนักศึกษาด้วยความจริงใจมีอะไรปรึกษาหารือได้เลยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็จุดประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยเก่งเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยให้กับในเจ้าสัวของบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ก็ก็บอกว่าเขาเป็นคนดูฮวงจุ้ยให้เพราะฉะนั้นเราก็เองก็สนใจเรื่องดูฮวงจุ้ย
ค่ะ ค่
เหยื่อของเราเนี่ยค่ะด้วยประเด็นของการดูฮวงจุ้ยเนี่ยโดนไปหลายคน
ค่ะ
นะคะล่าสุดเนี่ยก็คือนักศึกษาที่เข้ามาอบรมอบรมฟรีของงานวัดนะคะ มีเรามีกันทั้งหมดตอนนี้ห้ารุ่นแล้วนะคะรุ่นหนึ่งมีสองร้อยกว่าคนคนนี้เข้าแทรกซึมเข้าไปเนี่ยเดนก็ตกใจมากที่เห็น
ค่ะ ก็ไปดูฮวงจุ้ยเขา
ใช่พอไปดูในฮวงจุ้ยเขาเดนเห็นภาพเพราะว่าพอเรามีปัญหากันเนี่ยเขาก็บล็อกเฟซดิฉันนะคะดิฉันไม่สามารถรู้ความเคลื่อนไหวของเขาได้
ค่ะ อ่า ทีนี้อย่างอย่างเคสคนแก่ติดเตียงนี่เป็นยังไงคะ
เนี่ยแหละค่ะเคสนี้ที่ฉันจะเล่าให้ฟังก็คือ
อ่า
ลูกศิษย์คนนี้ค่ะคุณแม่เขาเป็นคนแก่ติดเตียงแล้วก็เขาเนี่ยใช้ศาสตร์ชะลอวัยที่มาเรียนที่วัดเนี่ยนะคะไปดูแลคุณแม่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าจะทำบ้านตัวเองเนี่ยค่ะให้เป็นที่ฟื้นฟูนอกจากดูแลแม่ตัวเองแล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้ด้วยก็เลยติดต่อถามอาจารย์ท่านนี้ค่ะอาจารย์ดอกเตอรเนี่ยว่าช่วยมาดูฮวงจุ้ยให้หนูหน่อยว่าบ้านหนูทำได้ไหมเสร็จทีนี้ก็เลยตกเป็นเหยื่อค่ะรายนี้โดนไปห้าหมื่นบาท
ค่าดูฮวงจุ้ยเหรอคะ
โดย ไม่ใช่ค่ะดูฮวงจุ้ยดูให้ฟรีแล้วก็บอกว่าอะไรอะไรก็จะทำให้ฟรีเสร็จแล้วมันคือเป็นเรื่องของการค่อยๆคืบคลานนะคะแล้วทำให้มีความเข้าใจผิดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่ารับออกแบบก่อสร้างทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นสถาปนิก ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับแบบออกแบบก่อสร้างนะคะแต่ก็รับเงินไปแล้วแบบก็คือส่งมาเป็นแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ค่ะ
ตัดตัดแปะฮะ
ตัดแปะ
อ่าก็คือไม่ไม่ไม่ตรง
ไม่
ไม่สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็คือผ่านไปสี่เดือนแล้วค่ะน้องยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้งานที่จะ
คุณภาพ
คือที่จะมาวันนี้ด้วยแต่
ทำงานได้เลย
อ่า
แต่วันนี้ติดภารกิจมา
ใช่
ค่ะ
ดิฉันก็ได้ถามน้องไม่ใช่ไปบ้านน้องมานะคะว่าเป็นลูกศิษย์ดิฉันก็ไปถามก็เห็นสภาพของคุณแม่นอนติดเตียงอยู่
มาไม่ทัน
อืม
พื้นบ้านเนี่ยก็ยังพังๆอยู่นะคะ
อืม
ทีนี้ก็ถามเขาว่าเขามาที่นี่ไหมเขาเห็นสภาพคุณแม่หรือเปล่าเขามาค่ะเขามาที่นี่เขายังมาสวดมนต์ให้คุณแม่หนูเลย
อืม อืมอืมอืม
คือดิฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่มีอันตราย
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ใจร้ายมากๆที่แบบไม่ละเว้นใครเลยอะนะคะห้าหมื่นบาทเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีรายได้มาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะมันเป็นเรื่องที่ทำร้ายกันมากเลย
ได้ในมุมหนึ่ง
แล้วที่เขาเขาฉ้อโกงครับแล้วก็ร่วมกันหลอกลวงครับหลายหลายต่างคำต่างวาระแล้วมีผู้เสียหายอ่ะผมดูแล้วน่าจะ หลายสิบคนนะฮะเยอะเยอะพอสมควรแต่ส่วนใหญ่แล้วคนคนนี้เป็นอดีตนายกนายกองค์การนักศึกษานะครับเป็นอดีตนายกองค์การนักศึกษาแล้วเป็นคนเคยท้าสส
อ่า อ่า อ่าจำได้
เต้เต้ต่อยแล้วเป็นคนเขาเขาเป็นคนที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับเขาไม่ใครกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้แต่ผมเห็นว่าณวันนี้เขายังหลอกอยู่มีคอเชิ้ตขาวมีหน้ามีตาสังคมผมคิดว่า มันสมควรแล้วฮะคนอย่างเงี้ยต้องดำเนินการจัดการ
โอเค
ควรแยกให้อยู่และควรจะให้รู้ว่าเขาคือใคร
อืม
ทุกวันนี้คนก็จะไม่กล้าว่าเอ้ยไม่เขาไม่รู้ตัวเขาเฉยๆคนไหนมีปัญหาเขาเข้าบล็อกเฟซคือและคนในสายนักบุญน่ะส่วนใหญ่จะกลัวเรื่องอะไรไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอภัย
อ่า
ไม่แจ้งความน่าน่า
ใช่
อืมโอเค
กลัวสิ่งนี้ครับ
ขนาดน้องคนนี้
ก็เลยเราเลยต้องมาย้ำ
มีประเด็นนิดนึงนะคะเรื่องเรื่องด็อกเตอร์เนี่ยค่ะเดนมีมีประเด็นนิดนึง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เล่าได้เลยค่ะ
ก็คือว่าเอ่อชื่อเขาอะค่ะแปลกไหมคะว่าคนเราเนี่ยจะพิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองเนี่ยผิดผิด
อ่
มันไม่มันไม่ต้องผิดมันไม่น่าจะต้องผิดใช่ไหมคะ
พิมพ์ผิดผิดให้
พิมพ์ผิดผิดให้เพื่อที่ว่าอาจจะไม่ให้เราเช็คข้อมูลหรือเปล่า
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็พอมีปัญหากันปุ๊บเนี่ยคำว่าด็อกเตอร์เขาก็คือลบออกไป
อ่าแล้วแล้วอย่างรูปที่เขาคุยกับพระนี่ค่ะเรา
นะคะ
สื่อความหมายไงคะพี่
ก็คืออันนี้คือไปที่พระจะไปขายกับพระเนี่ยแหละค่ะก็คือแม้กระทั่งกับพระเนี่ยก็คือไม่ละเว้นนะคะ
อ๋อ โอเค ขายแอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวะนู่นนี่
จะไปติดตั้งเครื่องทำอากาศดีและมีหนำซ้ำเนี่ยที่เรียกว่าเรื่องออกแบบกับน้องที่แม่ติดเตียงเนี่ยค่ะก็มีเรื่องราวของเครื่องทำอากาศดีด้วยเช่นกันค่ะนะคะ
อ่า
เขาหลอกหลอกทุกเรื่องทุกเม็ด
เครื่องทำอากาศดี
ใช่ค่ะซึ่งเขา
แก้โควิดด้วย
ซึ่งเขาบอก
มีเป็นเว็บเป็นอะไรไหมคะ
มีเขาเขามีของเขาอยู่
เขาไม่มีหรอกค่ะเขาอ้างถึง
เขาพิมพ์
เอาจริงๆดิฉันมีอยู่เต็มบ้านเลยถ้าอยากจะดูดิฉันให้ดูได้
มีมีพยายามมีพยายามที่จะเข้าไปขายในหน่วยงานด้วย
ค่ะ
คือพยายามที่จะเข้ามา
ใช่ไหมคะ
present แต่เนื่องจากว่าของเราเนี่ยตัดสินใจในรูปของคณะกรรมการการซื้อขายนั้นไม่เกิดขึ้นแต่เขาก็
อ่า เครื่องฟอกอากาศดี
เครื่องทำอากาศดีเขาเรียก
พยายาม
แก้โควิด
ได้ว่า ใช่
แก้โควิดใช่
นั่นแหละค่ะ
น่ากลัวฮะแล้วเขาเขาเอาทุก
แอร์ทิป
คือ
อย่างนะคนเนี้ย
มีรูปไหมพี่
ที่สมาคมมันมีติดไปแล้วสองแสนกว่าบาท
อ๋อ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็นอนอยู่เฉยๆ
มีมีรูปมีอะไรไหมคะ
มีฮะ
เดี๋ยวไปจะส่งให้ค่ะ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีเยอะ
นะคะ
งั้นขอไลน์ไว้
แล้วแล้วคนนี้ที่ที่ที่เรามาวันนี้มีแจ้งเพิ่มเรื่อยๆที่เรามาวันนี้ ทุกวันนี้เขายังหลอกอยู่
อ่า
เขาเนี่ยน่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอ่ะผมผมเลยต้องดำเนินการกับเขาให้เด็ดขาดแล้วก็วันนี้จะให้ตำรวจออกหมายเรียกหมายจับทันที เพราะก่อนหน้านี้ก็มาแจ้งแล้วนะครับ
หนูขอไลน์ไว้หน่อยนะคะเผื่อจะได้ขอรูป
เรื่องนี้ผมผมว่าเป็นภัยสังคมนะครับ
อยากได้รูปอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่เห็นรูป
อาศัยคอเช็ดขาวอาศัยความเชื่อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ไทม์ไลน์ไปไปดูนะว่า
หลอกแม้กระทั่งพระ นะครับนักปฏิบัติ
อยากอยาก
เขาคุยใจร้าย
ธรรม
ได้รูปพวกเครื่อง
มาก
นะครับในสิ่งนี้
ฟอกอากาศ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
สิ่งที่น่ากลัวนะครับผมกลัวว่า
พี่อะไรคะ
ส่วนใหญ่คนก็ไม่กล้ามาแจ้งความ
พี่ชื่อพี่มุ้ย
พี่หนุ่ย
เพราะก็ถือว่า
พี่มุ้ยพี่มุ้ย
น้องธัญรัตน์
เป็นนักบุญแล้วเอ้ยอภัยเถอะ
ได้ค่ะ คือพี่ก็ทนไม่ไหวแล้วคือกับพี่ไม่เท่าไหร่เรามาทำกับลูกศิษย์
ไม่เราถือว่า เราศาสนาพุทธอย่าไปจองเวรจองกรรมประมาณนั้นนะครับเราเราเลยเ
แล้วเรามี เรามีคนอบรมอยู่ในรุ่นหนึ่งเป็นร้อยร้อยคนอ่ะ
ค่ะ
ห็นว่า
พอเขาแทรกซึมเข้าไปตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โห
ไม่
เดือดร้อน
เพราะเขาเขาก็ไม่เดือดร้อนทุกวันนี้เขายังหลอกต่อนะฮะหลอกต่อคนก็
พี่หนุ่ยมีมีรูปไหมคะไอ้เครื่องฟอกอากาศ
คนติดเตียงยังไม่เว้นเลยนะครับ
หนูอยาก
มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะส่งให้เดี๋ยวพี่เข้าไปค้นแล้วส่งให้เลยนะ
ผมนี่ คือ
ขอขอเปิดดูนิดนึงนะคะหรือว่าเป็นคือเครื่องนี้เหรอ
ได้เลยฮะ ครับ
มันคือนี่เหรอคะ
เยอะเครื่องเยอะแล้วมีเครื่องฟอกอากาศแล้วโควิดก็มีลูก
ไม่ใช่ไอ้ที่ห้อยคอใช่ไหมคะ
ห้อยคอด้วย
ห้อยคอด้วย
มีทั้งห้อยคอ
เขาเอาทุกอย่าง
มีทั้งเอ่อเป็นเหมือนกระติกน้ำมีทั้งเป็นเครื่องใหญ่แต่ทั้งหมดอะที่เขานำมาเสนอ
มีมีทั้งเครื่องฟอกใหญ่ด้วย
เขาไม่ได้ทำเองเขาซื้อในอินเทอร์เน็ต
ไปเอาซื้อจีนมา
แล้วก็ดึงดึงดึงป้ายออกนะคะแล้วก็
อ่าโอเค
แต่แต่แต่เขาบอกโรงงานเองเขาบอกโรงงานเขาเจ้าของ
ใช่แต่เขาบอกเขามีโรงงานนะคะ
อ่าโอเคเข้าใจละ
เขาบอกนวัตกรรมของเขาเองเขาสร้างเอง
อ่าใช่ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ค้นนวัตกรรม
อ๋ออ้างว่ามีนวัตกรรม
<laughs> ครับ
ใช่มีคำนี้ด้วยเขาบอกว่าเขาเป็นคนเป็นเจ้าของนวัตกรรมเป็นคนคิดค้น
เขาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ใช่
ผมว่าถึงเวลาแล้วผมจะต้องดึงกระชากหน้ากากเขาออกมาครับเพราะเรื่องนี้เรื่องสำคัญครับเพราะว่าต้องดำเนินคดีเขาให้ถึงที่สุด
เนี่ยค่ะเนี่ย คือเรื่องของเรื่องอันนี้คือคือเครื่องห้อยคอก็แค่ก็แค่ทำอย่างเงี้ยทำ
เดี๋ยวมันจะหลอกพระด้วยนะ หลอกพระด้วย
อ่า
สติกเกอร์อย่างเงี้ยแล้วมาติดลงไปแล้วเราพอลอกออกมามันเป็นของยี่ห้อเก่าเลยค่ะถ้าเราถ้าเราทำธุรกิจกับเขาเราต้องโดนสอง
อ่า
สองคดี
ประเด็น
อ่
โดน
ก็คือโดนโดนลูกค้าเล่นงานใช่ไหมคะ
า
ลิขสิทธิ์
แล้วก็โดนเจ้าของลิขสิทธิ์
อ่าเข้าใจละอย่างเงี้ย
คุณทำมาหากินง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพี่นุ้ยส่งให้น้องเลยจะได้มันจะได้เห็นภาพ
ได้ค่ะ
นะฮะแล้วมันหลอกทุกเม็ดเลยนะเอาทุกอย่าง แม้ทั้งวาดวาดตัดแปะมันยังเอาเลย
อาจารย์นี้จะเอาผิดเขาได้ไหมอะอาจารย์คิดว่าฉ้อโกงแต่คราวที่แล้วเขาก็ยังไม่เรียก
ได้ครับ ฉ้อโกงฮะฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนด้วย
เป็นภัยสังคมยังค่ะถ้าต้องคืออย่างนี้จะเรียนว่าตำรวจทำงานก็มีงานเยอะใช่ไหมคะตำรวจมีงานเยอะแต่กว่าที่ดำเนินคดีไปจนถึง process ที่เขาจะมีมีผลกระทบเนี่ยเขาก็ทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
วันนี้ยังหลอกต่อฮะ
ผู้ผู้เสียหายก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าแจ้งความ
หนูโทรหาเขาเขาบอกเขาโดนแกล้ง
ไม่ค่ะไม่เลย
ไม่มีฮะ
เขาก็ยืนยันว่าไม่มีเนาะ
ค่ะไม่มีใครแกล้งเขา
ไม่มีใครแกล้งครับ
มาดูได้เลยค่ะไม่มีใครจะแกล้งเขาหรอกเนี่ยกันโควิดได้
มี เขามีเขามีคลิปมีคลิปอยู่ผมมีคลิปอยู่
ค่ะ
มีคลิป
กันโควิดได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีคลิปของเขาอยู่เขาพูดเองเลย
พี่นุ้ยระวัง
ได้
อือฮึ เนี่ยเดี๋ยวดูนะอันนี้นะเนี่ยเราแกะมาให้ดู
ระวังชื่อ
อ่า
ว่าคือยังไงเขาก็เขาก็ยังตะแบงอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ
อ่าโอเค
แต่เขาอัดอัดอัดคลิปไปแล้วอ่ะเขาก็รับ
เดี๋ยวพี่นุ้ยส่งไลน์ให้น้อง
ได้ค่ะ
ส่งไลน์เลย
ไม่งั้น มันไม่มีภาพเราลำบากพี่ในการจะดันประเด็น
ค่ะ
ได้ได้ได้ดีครับ
เดี๋ยวนะคะ
ได้
เป็นภาพเขากลัว
<laughs>
ไม่เป็นไร ไม่ได้ได้ค่ะไม่หมายถึงอ๋อไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเค
ผมว่า
นี่ไง
ไม่ผมผมมองว่า
ฮะ
นี่ไงก็คือเรา
ให้พี่พี่นุ้ยส่งคลิปมา
ของคลิปนะคลิปมันจะใหญ่อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่กลับไปบ้านแล้วพี่แชร์ให้
ได้ได้
นี่
คือคือผมว่า
อ่ะ ที่แน่ๆนะ
ดำเนินการเลยเพราะว่า
อันนี้ยี่ห้อนี้นะ
อ่า
อยู่ในอยู่ในอินเทอร์เน็ตสองหมื่นห้าเขาเอาตัวนี้แหละค่ะดึงป้ายนี้ออกแล้วก็เอาตัว
อืม
Y
อ่า
ชื่อย่อบริษัทพี่ติดแล้วมาให้
บอกหายโควิด
แล้วแล้วเขาปัจจุบันนี้ก็หลอกเยอะนะ
เดี๋ยวเบอร์เบอร์ยี่ห้อนะคะนี่เป็นยี่ห้อจริงนะคะแต่ส่วนเวลาเขามาส่งให้เราเนี่ย
ค่ะ
เขาทำแบบนี้
ยี่ห้อเขายี่ห้อไง
เนี่ยค่ะดูให้ดี
เนี่ยทางทางทางเนี่ยในท่าน
เนี่ยก็ลอก ลอกลอกอะไรออกลอกข้อมูลออก
อ่า แล้วแปะเอาใหม่
แล้วแปะเอาใหม่
โอเค
เขาก็หลอกร่วมลงทุนด้วยทางนี้จะร่วมลงทุนกับเขาด้วย
อ่า
แต่งานเข้าถ้าร่วมลงทุนไปอ่ะ
แอร์ชิป
มีออกแบบต่างๆหลอกเขาไปทั่วหลอกแม้ทั้งคนติดเตียงอะครับ
นี่คือเครื่องที่เอ่อเราเราเราลองติดต่อบริษัทเนี้ยแล้วลองเอามาให้เราดูปรากฏว่ามันเหมือนกัน
อ้าว
เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
ก็คือฉ้อโกงอะเนาะเขา
ฉ้อโกงค่ะ
ครับก็โกงเข้า
นี่มันเป็นภาพ
เดี๋ยวนะ
ทั้งหมดรุ่นละสองร้อยคนอ่ะ
นิ่งอะ
ได้ไหมเลยนะเรื่องเรื่องของจริงเลย อย่าอย่ามาครับของจริงครับ
กระเป๋าด้วยก็ดีนะ